เครื่องมือซ่อมพัดลมมีประโยชน์สี่อย่าง ประโยชน์ที่หนึ่งตอกใส่ลูกปืนพัดลม ประโยชน์ที่สองตอกสปริงบังคับบูชพัดลม ประโยชน์ที่สามใส่ฝาครอบบูชพัดลม ประโยชน์ที่สี่ถอดและใส่แกนพัดลม
ติดต่อสอบถามได้ที่ไลน์ทวีปหนึ่งเก้าห้าห้า
บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว
อ้าวครับ สวัสดีครับ อ้าววันนี้เรามาซ่อมพัดลมตั้งโต๊ะ ตามแบบของช่างทวีปอาจเที่ยงธรรมกันนะครับ เป็นพัดลมตั้งโต๊ะ ยี่ห้อ sharp นะ รุ่น เดี๋ยวเรามาดูรุ่นกัน ว่ารุ่นอะไร รุ่น พัดลมไฟฟ้ากระแสสลับชนิดตั้งพื้น สิบหก นิ้ว รุ่น พี เจ เอส แอล หนึ่งหกสาม นะ สี่ร้อย มิลลิเมตร นะ สิบหก นิ้ว สิบหก นิ้ว อาการเจ้าของบอกว่าหมุนช้านะ หมุนช้า หมุนไม่เร็วนะ ลมไม่ค่อยมีนะ โอเคนะ เดี๋ยวช่างทวีปจะเสียบปลั๊กป้อนไฟเข้าไปสินะ แล้วดูสิจะเป็นอาการหมุนช้า อย่างที่เจ้าของเขาแจ้งไว้ไหมนะ เอาเสียบปลั๊กแล้วนะ เสียบปลั๊กแล้วนะ เอา speed เบอร์หนึ่ง เอาเบอร์หนึ่งกดแล้วนะ อ่า พัดลมหมุนแล้วนะ เออ หมุนช้านะ ไม่มีลมนะ หมุนช้า พัดลมหมุนช้า นะ โอเคนะ เบอร์สองใช่เบอร์สอง อ่า เบอร์สองก็ช้านะ เบอร์สองก็ช้า เบอร์สามเจ้เบอร์สาม นะ เบอร์สามก็หมุนนะ หมุนเร็วนะ หมุนเร็วกันหนึ่งสอง แต่ก็ถือว่าช้านะ ลมออกน้อย ลมออกน้อยนะ โอเคนะ เดี๋ยวถอดปลั๊กก่อน ถอดปลั๊กก่อน อย่าประมาทเชียวนะ <laughs> ไฟมองไม่เห็นนะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะ ปลอดภัยไว้ก่อน เอาล่ะนะ ต่อไปนะ พัดลมอาการหมุนช้านะ พัดลมอาการหมุนช้า เดี๋ยวเราก็จะมาตรวจสอบ อ่าแคปกันนะ หรือว่าคาปาซิเตอร์นะ ว่ายังดีอยู่หรือเปล่า นะ เบื้องต้นนะ เราก็จะมาตรวจแคป วิธีตรวจสอบ วิธีตรวจสอบนะ เดี๋ยวเราก็จะขันฝาครอบมอเตอร์ออกมากะโหลกนะ ขันน็อตออกมาเลยนะนี่น็อตยึด น็อตยึดกะโหลกนะนี่จะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งยึดกะโหลกนะ ขันออกมา เอาละออกมาแล้วออกมาแล้ว จุกดึงสายนะ ดึงออกมาเลยนะนะดึงออกมาได้เลยนะ อืมออกมาแล้ว ออกมาแล้วนะดึงกะโหลกออกมา อืม ออกมาแล้ว ออกมาแล้วนะ ออกมาแล้ว อ้าวนะ เราก็จะเห็นแคปแล้วนะ นี่นะคาปาซิเตอร์นะ วิธีตรวจสอบนะ เดี๋ยวเราก็จะต้องตัดสายไฟออกก่อนนะ สายแคปเนี่ยนะ ไม่งั้นเราตรวจสอบไม่ได้นะ เราวัดค่าไม่ได้ ตัดไปเลยนะ โชว์ ตรงนี้อีกเส้นหนึ่งโชว์เอาละ นะ ใช้มีดปอกนะ ปอกสายแคปนะ ให้เห็นทองแดงนะ ปอกให้เห็นทองแดง อืมนะ อีกข้างหนึ่งข้างนี้ ข้างนี้นะ เอาละ นะแล้วก็ปอกสายทองแดงแล้วนะ ปอกสายแคปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ปอกสายแคปแล้วนะ วิธีตรวจสอบ เดี๋ยวเราก็จะใช้มิเตอร์นะ เนี่ยนะ เดี๋ยวช่างทวีปก็จะใช้มิเตอร์ดิจิตอลเนี่ยนะ ที่สามารถวัดค่าความจุของแคปได้นะ เราก็ตั้งไปที่สองไมโครนี่ สอง ยู นะ ตั้งไปที่ สอง ยู นี่นะ ตั้งไปที่ สอง ยู นะ เพราะค่าแคปเนี่ยมันแค่ หนึ่งจุดห้า นะ แค่ หนึ่งจุดห้า นะ แล้วก็ตั้งให้สูงกว่า หนึ่งจุดห้า นะ แค่สองก็พอนะ แค่สองก็พอนะ แล้วเราก็ใช้ปลายสายมิเตอร์ดำแดงเนี่ย จิ้มคอมไปเลยนะ จิ้มคอมไปที่สายแคปนี่เลยนะ แดงอยู่ฝั่งไหนก็ได้นะ แดงอยู่ฝั่งไหนก็ได้ ดำอยู่ฝั่งไหนก็ได้นะ ไม่มีปัญหานะ ได้หมดนะ ได้หมดนะ โอเคนะ เดี๋ยวช่างทวีก็จะจิ้มไปเลยนะ แล้วดูมิเตอร์เด้ขึ้นเท่าไหร่นะ ดูมิเตอร์เด้เอาหนึ่งสองสามโจ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดแปดเจ็ดนะ ลดค่าไปเยอะนะ ลดค่าไปเยอะเสื่อมแล้วนะ แคปตัวนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะ เสียแล้วนะ นะ เสียแล้ว เสียในลักษณะเสื่อมค่า ลดค่านะ โอเคนะ เดี๋ยวเราก็จะต้อง ทำการเปลี่ยนแคปใหม่นะ ใช้ไม่ได้แล้ว ใช้ไม่ได้แล้ว อ้าวแล้วนะ ต่อไปนะ เดี๋ยวเราก็จะถอดแคปออกมาเลยนะ ต้องเปลี่ยนนะ ใช้ไม่ได้แล้วนะ ลดค่านะ ลดค่า นะ ค่าเท่าไหร่ ค่า หนึ่งจุดห้า นะ เห็นไหม หนึ่งจุดห้า ไมโครนะ หนึ่งจุดห้า ไมโครนะ เดี๋ยวขอเวลาช่างทวีปไปเบิกอะไรมาก่อนนะ คอยสักครู่ อ้าวล่ะนะ ช่างทวีป ก็ได้เบิกอะไรตัวใหม่มาแล้วนะ คาปาซิเตอร์นะ คาปาซิเตอร์ ค่าเท่าเดิมนะ ค่าเท่ากับของเก่าเขานะ หนึ่งจุดห้า ไมโครนะ หนึ่งจุดห้า ไมโคร โอเคนะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ไปเลยนะ ใส่ไปเลย เดี๋ยวปัดฝุ่นก่อน ฝุ่นเยอะเหลือเกิน นะ ที่ฝุ่นเยอะ อือหือ นะ อืม เอาละ นะ เดี๋ยวเราก็จะปอกสายก่อนนะ ใส่แคปนะ ปอกใส่แคปก่อน เอาละ นะ อีกข้างหนึ่ง ข้างนี้ นะ นี่เขาใช้ท่อทนความร้อนสวมไปอีกทีนะ เห็นไหม ข้างในสีแดงนะ เนี่ย นะ สายแท็บเนี่ย สายคาปาซิเตอร์สีแดงนะ แต่ข้างนอกดำนะ เนี่ย เห็นไหม ข้างนอกดำนะ เขาใช้ ท่อหดนะ ท่อหดสวมไปอีกทีนะ สองชั้น เอาละ เอาละ เรียบร้อย เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราก็เอาแคปนี่นะ มัดใส่ไปเลยนะ เนี่ยนะ ต่อค่อมไปเลยนะ ต่อค่อมไปเลยนะ แต่ก่อนต่อเดี๋ยวช่างทวีปจะเอา ท่อหดมาสวมก่อนนะ เพื่อที่เวลาเรามัดรวมกันแล้วเนี่ย จะได้เอาท่อหด นะ ดึงเข้ามาปิด สวมท่อหดไปก่อน อืม นะ สองอัน สองอัน อืม นะ สวมท่อหดไปก่อนนะ สวมท่อหดไปก่อน โอเคนะ เราก็มัดได้เลยนะ เนี่ยนะ อยู่ข้างไหนก็ได้นะ จะสลับสายยังไงก็ได้นะ เนี่ยนะ นะ จะสลับสายยังไงก็ได้นะ สลับอย่างนี้ก็ได้นะ ไม่มีปัญหานะ ไม่มีปัญหา ไม่ช็อตนะ ไม่ช็อต เอามัดรวมไปเลย มัดให้แน่นเลยนะ มัดให้แน่นเลย ช่างทวีปจะไม่ ไม่เอาตะกั่วไล่อะนะ มัดให้แน่นไปเลยนะ เนี่ย นะ นะมัดให้แน่นเลยนะเสร็จแล้วเราก็ดึงท่อหดเข้ามาเนี่ย ดึงเข้ามาปิดเนี่ยนะดึงเข้ามา นะ อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง อืม อืม อืมนะ ไฟลนนะไฟลน นะแล้วก็ใช้ความร้อนนะ ใช้ความร้อน ท่อหดมันก็จะหดนะ ที่เขาเรียกท่อหดก็เพราะว่ามันโดนความร้อนแล้วมันก็จะหด เขาเลยเรียกว่าท่อหด ฮ่าฮ่านะ เอาละอันนี้ นะโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยต่อไปนะเดี๋ยวเราก็จะใส่กลับเข้าที่เดิมเลยนะ ใส่กลับเข้าที่เดิมเลย นะ เอาละเรียบร้อยนะเก็บสายเอาละเรียบร้อยเรียบร้อยนะกะโหลกครอบไปเลยนะกะโหลก กะโหลกใส่ไป น็อตยึดกะโหลก เอาละเรียบร้อยต่อไปจุกดึงสาย กดลงไปเลยนะไม่มีน็อตนะเนี่ยนะไม่มีน็อต เอาละนี่นะ เรียบร้อยเรียบร้อย อ้าวระนะช่างทวีปนะ ก็ได้ประกอบพัดลมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเปลี่ยนแคปตัวใหม่เข้าไปแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราทดสอบเสียบปลั๊กป้อนไฟเข้าไปสินะ ว่าจะใช้ได้ไหมนะเอาเสียบปลั๊กเอาเสียบปลั๊กแล้วนะเสียบปลั๊กแล้วนะกด speed เบอร์หนึ่ง อ้าวเบอร์หนึ่งหมุนแล้วนี่นะ หมุนจีเลยหมุนจีเลยนะหมุนจีเลยเบอร์สองอ่านะ เบอร์สองก็หมุนจีนะหมุนด้วยสายด้วยนะทั้งหมุนทั้งสายเลยนะเอาเบอร์สามสิเบอร์สาม อ่านะโอ้นะ เบอร์สามก็เย็นนะ เย็นเจี๊ยบเลยโอเคนะพัดลม ก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว ขอบคุณมากครับ